สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้ออฟพายอนนะครับ ผมก็ได้เตรียมหินมา ทั้งหมด204 ก้อนเนาะ204 ก้อนไปดูราคากัน 204 ก้อนนี่ผมจัดการหลอมเองนะ อ่ะลองเอาไปขายก็ได้ ง่ายดี <coughs> อ่ะขายราคาที่เขาขายเนี่ย คือเป็นมูลค่าประมาณเกือบ3 ล้านนะ โอเค วันนี้ก็จะมาแก้ออฟเนาะ ออฟที่จะแก้ก็คือผมทำไว้แล้วตั้งแต่คลิปก่อนหน้าเนาะ ผมเพิ่งจะได้มาแก้นะ เพราะว่าผมเพิ่งทำออฟพิษจบ แล้วก็ผมเพิ่งใช้ stamina ได้นะครับ ก็คือเสื้อตัวนี้นะครับ เหลือแค่2เลเวลมันก็จะปลด awake เวล27เนาะ เดี๋ยวผมใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยว ดูนะผม พอวันแค่2 วันนะ เมื่อวาน คลาส3เข้าเนาะแล้วก็ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะ ผมเก็บแบบทรหดมากดูเพื่อนๆ ใช้ stamina ไปแบบน่าจะ40,000นะ เพื่อจะเก็บดอก payon นะ ก็ประมาณ40,000นะ อันนี้มันบังอยู่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอมันหมดก่อนก็ได้เดี๋ยวดู เพราะว่าผมก็แบบ เก็บกดอยู่ว่าผมอยากใช้ stamina มาเต็มทนนะครับ อ๋อเนี่ยครับเกือบ40,000แล้วเนาะก็อีก20,000ก็จะตันเนาะ แต่ stamina ผมก็ยังเหลือนะ ผมก็คิดว่าจะขุดแร่ครับต่อไปถ้าผมแก้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขุดแร่ก่อนเพราะว่า จะได้มาทำขั้นในตัว ทาริสตัวนี้เนาะแล้วก็ ประมาณนั้นครับ โอเคเดี๋ยวเราไปออฟกันเลย ไปกันแบบรวดเดียวเลยนะครับก็คงจะออฟไปพูดไปไปเลยครับก็ผมจำได้รอบที่แล้วแนว3เนาะ มา วันนี้ก็ขอให้แนว3จงเจริญนะ โอเคไปกันเลย ชึบ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed power.
ขอเซตชุดแรกมาก่อนได้ไหมเอาอันไหนดี <coughs> อันล่างกันแล้วกันครับ กระตุกหน่อยนะ ไม่มานะ3 ทีก็ได้ ยังไม่มาครับ โอเคเดี๋ยวเราออกเข้าเอาแนว2บ้าง วันนี้อาจจะไม่ใช่วันแนว3
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your
ไปต่อ โอ้ยขอให้จบเถอะขอแค่2เลเวลอะ ถ้า1โอเค9มาแล้วเพื่อนๆรับ9แล้วเปลี่ยนชิ้นนี้เลยนะ โอเคแนว2เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยน3แล้ว2 ผิดทาง โอเคครับ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
ฟึบ ไม่9 strength ก็10ไม่9 strength ก็10อีกทีนึงปุ๊บ9 INT รับไปก่อนก็ได้ครับ แนว3มาคราวนี้เราแนว3บ้างสลับ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your
ไปครับไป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 
color.
เดี๋ยวเรายังไม่ยุ่งตรง8นะเพราะเดี๋ยวเราแก้ตัวนี้ให้ได้ก่อน9นะครับ8อีกคลิกหนึ่ง โอเค9 strength คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นช่อง8นี้นะ โอ้ถือว่าโอเคมาเร็วอยู่เนาะ ถ้าผมได้9อีกช่องหนึ่งคือผมใช้ได้แล้วนะผมจะได้เปลี่ยน ถ้าวันนี้เสร็จเร็วนะผมก็จะ ถ้ามันจบในวันนี้ผมก็จะไปใส่ลอง damage ให้ดูให้เพื่อนๆดูว่ามันเพิ่มมากแค่ไหนเนาะ โอเคครับ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
ค่อนข้างกระตุกนะครับวันนี้ แนว3 3 2 3 2ไปเรื่อยๆนี่แหละผม ไป
Let the Rainbow City of
ขอให้จบเถอะเพราะผมเก็บดอกทรมานมาก โอ้มีลงไป7ให้เห็นด้วย8 สเตนอ่ะรับไว้ก่อน2 3โอเคครับ ใจเย็นๆนะครับ <coughs> มูลค่ามันเยอะ ขอแค่2เวลอ่ะผมเตรียมมา204ชิ้นก็คือ มันครั้งละ6มันก็จะลงพอดีเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ครึ่งทางนะแต่ก็ ให้จบเร็วๆเนาะเผื่อผมไปทำชิ้นอื่นไว้เนาะ ยังไม่มานะครับ
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your
ใจเย็นๆนะ ไป โอเค9มาแล้วเพื่อนๆ เหลือแค่แก้สเตนนะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวแนว2มันได้อยู่เดี๋ยวเราแค่ออกไม่ให้มันเห็นแล้วเดี๋ยวเข้าไปใหม่ เหมือนแบบทำทีเพิ่งมาใหม่นะครับขอคลิกอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ ไปแล้วครึ่งทางนะ เพราะ ว่าหินเราเหลือประมาณ96แล้ว รับไปก่อนครับยังไงก็ไม่ได้ใช้ ขอแนว3บ้าง ผมเพิ่งมานะครับวันนี้ผมขอแค่1เลเวลนะครับมา
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment with renewed color.
แหลกครับ โอ้ HP Defense ขออีกคลิกหนึ่ง ยังไม่ได้ครับ แนว2มันจะจบไหมเนี่ยเพื่อนๆแต่คือเวลได้แล้วแต่ถามว่าถ้าผมเอาอย่างค่าอย่างอื่นเราใช้มันก็ใช้ได้นะแต่ คือผมต้องการ strength
Let the Rainbow City of Payon's power infuse your equipment
อีก 11คลิกนะ ทีละ2แล้วกันนะ1 2อ่ะวิทย์ไปก่อนก็ได้ มา แนว2 3ทีละ2ไปเรื่อยๆเนี่ยนะมา
City of Payon's
จะไม่มาสักครั้งเลยเหรอ
equipment with renewed color.
1ไม่มาครับ ลงไป8ซะด้วย โอ้ย แนว2ครับคราวนี้ ขอนะครับอ่ะยืนตบมือก็ได้อ่ะ มา ขอ
Let the Rainbow City of Payon's
แค่เปลี่ยนเป็นสเตนผมพอเลย
color.
อย่าให้ต้องมารอแก้อีกเลย โอเค เอาไว้ก่อนก็ได้นะวิทย์นะเพราะว่าเผื่อ คืออย่างน้อยๆผมก็เปลี่ยนใช้แทนพรก็น่าจะแรงขึ้นนิดแล้วเราค่อยแก้ ถ้าเกิดมันไม่จบแต่ขอให้จบนะ
Let the Rainbow City of Payon's
ไม่ได้หวัง10เลยผมหวังแค่9สเตน โอเคจบแล้วครับ ผมทำจบแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน คือที่เหลือนี่ไม่เป็นไรเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเพราะเดี๋ยวผมไป test damage อีกนะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราสืบทอดก่อน ใส่ชุดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเดี๋ยวดูค่า status เก่าก่อนเนาะ ค่า status เก่าเป็น strength 2033นะ กับ PS Tag 77,000นะ 77,300นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เป็นออฟย่อน7999ครับชิ้นหนึ่งนะ ดูซิว่ามันจะเพิ่มมาแค่ไหนนะครับ โอเค เปลี่ยนเลย เนี่ยครับ ฟึบ strength บวกมา190กว่าเนาะ โอเค strength เป็น2,200นะ damage ขึ้นมา85,700นะ คือขึ้นมาเยอะมากเพื่อนๆ คือแค่ชิ้นเดียวนะ เพื่อนๆลองคิดดูว่า เราทำอีก3ชิ้นได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาอีกไปเรื่อยๆ อาจจะถึงแสนในอนาคตก็ได้เนาะ ก็ต่อไปผม ก็น่าจะเดี๋ยวผมทำอันนี้เป็นขั้น2ก่อนขั้น1ก่อนเพื่อจะได้ใส่การ์ดได้2ใบก่อนเนาะ ตอนนี้ผมมีอันนึงที่ใส่การ์ด2ใบก็คือหมวกนะ ผม ใช้นี่ครับ2ใบ นอกนั้นก็ยังเป็นใบเดียวเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไป test damage กันเลยครับ ว่ามันมาอีกแค่ไหนนะเพื่อนๆ โอเคครับ ผมก็เข้ามาตรง test damage แล้วเนาะ คือเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเป็นออฟย่อนไปแล้วเนาะ แต่คือคราวนี้ผมอยาก test damage ให้เพื่อนๆดูว่า อันเดิมนะ กับเปลี่ยนเป็นออฟย่อนมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่า อันนี้อันเดิมตีเท่าไหร่นะ จะดูคิที่แรงสุดเหมือนเดิมนะครับ กับไอ้ damage DPS แล้วก็ damage รวมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูสัก เดี๋ยวผมจะใช้แค่นี้นะครับ ก็คือเคลือบพิษกับคินะ แล้วก็กระต่ายตะกแตนเหมือนเดิมครับ โอเคครับตะกแตนเรียบร้อยเรามาเริ่มลองกันเลยนะครับ1นาทีนะครับ เดี๋ยวดูคีที่แรงที่สุดแล้วก็ DPS รวมนะ ตอนนี้คีแรงสุดคือ 1,300,000 นะ 136 นะ โอเคเพื่อนๆ 136 คือแรงที่สุดนะครับ เดี๋ยวรอไอ้ตัวที่เป็น ไอ้ passive กาต้าขึ้นก่อนเนาะว่ามันจะเท่าไหร่กันแน่เนาะ ตอนนี้ 133 เดี๋ยวถ้า passive กาต้าขึ้น รอสักครู่ ขึ้นละ ก็คือ 136 ครับ โอเค 136 นะ ตีเอา 3 ตัวหน้าก็พอนะครับ 136 นะครับ อันนี้ ตอนนี้ DPS ต่อวิอยู่ที่ประมาณ 12,900 ถึง 13,000 นะครับ โอเค อ่ะ ผมดูตีกลมๆ น่าจะ 13,000 น่าจะจบแล้วตีกลมๆ 13,000 นะ โอเค 13,100 ครับ เป็ดกับ damage รวมอยู่ที่ 77 ล้านนะครับ โอเค ไปลองเปลี่ยนกันเลยคราวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมพักไว้มันจะได้คลิปไม่นานนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมาแล้วก็มาลองเลย ครับโอเคครับผมก็ไปเปลี่ยนเป็นออฟพายอนเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคนี่นะครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยเป็น damage ที่เราลองตอนแรกเนาะ คือตอนนี้พอใส่ตะกแตนนะมันเป็น P Attack มัน 90,000 นะครับ ก็อยู่ที่เสื้อนี่นะครับเป็นออฟพายอนแล้วโอเคเดี๋ยวไปลองกันเลยว่า เราจะตี หมาแรงขึ้นเท่าไหร่ ที่แรงที่สุดเท่าไหร่เนาะต่อวิเท่าไหร่ไปดูกันเลยครับ skill เดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ โอ้โหเพื่อนๆจาก เป็น151นะครับ151นะครับจาก136เป็น151นะครับ damage คีที่แรงที่สุดนะ เดี๋ยวดูนะดู อีกทีหนึ่ง ตอน skill มันออกเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะ โอเค เป็น151นะจาก136กับเป็น151ก็จะเพิ่มมาอีกประมาณ 150,000ไหมเพื่อนๆประมาณ100,000 200,000เหรอ150,000เพิ่ม damage เพิ่มมาอีก150,000เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวไปดู DPS นะครับ DPS ต่อวิเพิ่มมา เป็น 15,000นะครับ DPS 15,000แล้วก็ damage รวมเป็น87นะครับก็เพิ่มมาอีก10 ล้านนะ damage รวมแล้วก็ DPS เพิ่มมาจาก 13,000เป็น 15,000เพิ่มมาอีก 2,000 นะครับโอ้ถือว่า ออฟชิ้นนี้ถือว่าคุ้มนะผมก็ บากบั่นกว่าจะทำสำเร็จแต่ละชิ้นนะครับเพราะว่า อย่างว่าครับออฟย่อนมันเป็นออฟตอนแรกที่ผมไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่า อนาคตจะได้ใช้นะครับออฟย่อนแต่ก็วันนี้ได้ใช้ชิ้นแรกแล้ว damage ก็ขึ้น เยอะจริงๆครับก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทดลองให้ดูประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา ลอง รีวิว skill แต่ละ skill เนาะของแอด ของคลาสใหม่ครับของ guillotine นะครับว่า มัน skill แต่ละ skill มันใช้ยังไงมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะ ลองรี status เลยนะแล้วเดี๋ยวลองใช้ให้เพื่อนๆดูแต่ละ skill เนาะ ว่ามันควรอัพไม่ควรอัพนะเดี๋ยวผมก็จะลองเพราะผมก็ยังไม่ได้ลองนะเพราะเมื่อวานผมก็ยุ่งๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ